สวัสดีค่ะ อยู่กับ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก คลิปนี้เป็นคลิปถามนะคะ <laughs> เอ่อ อันนี้ใช่หญ้าหวานไหมเนาะ ถามใครแล้วเนี่ย พี่ๆน้องๆที่เอ่อรู้จักนะคะ เอ่อ พี่ออน พี่ออนเมื่อวานนี้คลิปอ่ะ ในคลิปน่ะ เห็นมีเก็บหรือมีบอกนะ มันคล้ายๆอันนี้ มันใช่หญ้าหวานไหมคะนี่ ทุกคนดูนะ แม่น้องข้าวไม่รู้จักแต่คุณแม่น้องข้าวเห็นพี่ๆน้องๆเก็บกันเนี่ย ที่บ้านมีอย่างเยอะเลยจ้ะ แล้วดอกเขาจะหน้าตาแบบนี้ เมื่อวานนี้ยังเก็บดอกไปใส่แจกันอยู่นะคะ เนี่ย ดอกเขาหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วใบเขาก็จะแบบโค้งๆงงๆแบบนี้เนี่ย ดูไม่ค่อย ไม่เคยรู้นะคะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่านี่คือหญ้าหวานหรือไม่หญ้าหวาน แล้วก็เวลาเก็บมาเนี่ย เขาจะมียางเหนียวๆ เออ ยางหรือเปล่าเนาะ เขาจะมีน้ำ น้ำเหนียวๆเนี่ยค่ะ เหมือนเป็นยางเนี่ย ยางเหนียวๆ อาจจะแบบไม่ซูมนะ เหนียวๆอะ นี่ค่ะ ดูดอกเขาสวยมากค่ะ เก็บไปใส่แจกันอยู่นะคะ เมื่อวานนี่ อันนู้นอีกดอกหนึ่ง มีอย่างเยอะค่ะ อันนี้ อันนี้ แล้วมันมีชื่อว่าอะไรเนาะ จะได้ไปค้นอ่าน <laughs> ถ้าเป็นหญ้าหวานนะ ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ เขียนบอกหน่อยจ้า เดี๋ยวจะไปค้นอ่านดูค่ะ ว่าเป็นใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เฉพาะตรงนี้ก็มีอยู่หลายต้นหลายกอมากๆเลยจ้ะนี่ นี่ แล้วก็ตรงนู้นอีกนี่เนี่ย ต้นอ่อนมันหน้าตาแบบนี้จ้า นี่นี่นี่ ต้นอ่อนหน้าตาแบบนี้ กำลังขึ้นกำลังออกนะคะ ส่วนที่แก่ออกดอกบานก็แก่ไป นี่ ช่อดอกของเขานะ ช่อดอกใบงงๆแบบนี้จ้า แล้วก็อันนี้กำลังบานสวยมากเลยดูค่ะ ใครที่ทราบนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่แถบนี้ สวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์อะไรเนี่ยค่ะ ที่รู้จักหญ้าหวาน หรือว่าเยอรมนีเนี่ย รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ ใช่ไหมเนาะ ดอกหน้าตาแบบนี้ ลมแรงอาจจะปลิวๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาคอมเมนต์บอกนะคะ ว่าใช่หญ้าหวานหรือไม่ใช่ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย